บรรยากาศค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้านางน้อยจะมาทำคลิปถนนเส้นนี้ให้ใหม่ในช่วงกลางวันนะคะ วันนี้มา survey เส้นทางก่อนค่ะ เรารู้เส้นทางแล้ววันหน้าเราค่อยมาใหม่ เราจะมาทำคลิปกลางวันให้ดูนะคะ จะเห็นทะเลนะคะ เส้นนี้ก็คือเป็นเส้นทางที่ผ่านทะเลเลยนะคะ เส้นทางนี้คือเส้นทางเลี่ยงเมืองชลบุรีนะคะ ที่เราจะไปบางแสนแล้วก็ไปโผล่ที่อ่างศิลานะคะ สวยมากเลยนะคะ แต่ถ้ากลางวันนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะวิวค่ะ นี่นางน้อยบ้านสวนก็มาจอดรถชมวิวก่อนนะคะ แต่ก็ไม่เห็นวิวค่ะ เห็นแต่ความมืดมิดเนาะก็จะได้เห็นเส้นทางค่ะ เส้นทางที่เราไป เส้นถนนจะน่าจะทะลุอ่างศิลานะคะ เดี๋ยวจะมาอุดหนุนน้ำมะพร้าวสดปั่นนะคะ แล้วก็ปลาหมึกค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นทาง ข้างหน้าเราก็จะเป็นเส้นทางที่เข้ากรุงเทพนะคะนางน้อยก็มาเนี่ยค่ะ ที่ว่าทางเลี่ยงเมืองชลบุรีเนาะ เดี๋ยวซื้อปลาหมึกบดดีกว่าค่ะ ไปดูว่ามีราคาเท่าไหร่เนาะ สวัสดีค่ะ <laughs> ปลาหมึกขายยังไงเอ่ย
จ้าครับ มีสองตัวร้อยตัวใหญ่
อ๋อ ห้าตัวร้อยหกตัวร้อย เอา เอาห้าตัวร้อยค่ะพี่ ค่ะ
กลับบ้านทานนี่
ทานนี่ค่ะ ตรงนี้เราเอ่อตั้งโต๊ะนั่งได้อยู่ใช่ไหมมาอุดหนุนปลาหมึกย่างพี่เขาค่ะ น่าทานไหมคะ ที่นี่เขาเรียกว่าเส้นอะไรนะเส้นทาง
เลียบทะเล
เส้นเลียบทะเลของชลบุรีเนาะอ๋อ
ใช่ใช่
นี่ค่ะ
เลียบทะเลนี่
สมชายปลาหมึกย่างนะคะ มาตั้งร้านที่เลียบทะเลชลบุรีนะคะ แล้วถ้าเป็นด้านหลังเรานี่ไปไปอ่างศิลาใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
ประมาณสิบโลอ่ะ
อีกประมาณสิบโลอ๋อ
ซ้ายไปเลย
ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าทางเส้นหลังเรานี่จะไปอ่างศิลานะคะ อีกประมาณสิบโลนะคะ เห็นพี่เขาบอกค่ะ บรรยากาศนะคะ ถ้าเรามีเก้าอี้ตัวเล็กแล้วก็มานั่งริมนี้ได้นะคะ แต่แนะนำนะคะ แนะนำให้มาสักสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นหกโมงเย็นค่ะ ที่พระอาทิตย์ยังไม่ลับฟ้า แล้วเราก็สามารถมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่ตรงนี้ได้นะคะ ทางเลี่ยงเมืองชลบุรีค่ะ เป็นเส้นทางตัดใหม่นะคะ นี่นางน้อยก็เพิ่งมาครั้งแรกอะค่ะ คิดว่าถ้าสี่ห้าโมงเย็นนี่วิวน่าจะดีมากๆเลยนะคะ นี่นางน้อยก็สั่งปลาหมึกย่างไปนะคะ เดี๋ยวไปดูมะพร้าวอ่อนก่อนนะคะ ขวามือนี่เป็นน้ำทะเลนะคะ เป็นน้ำทะเลถ้ามาช่วงพระอาทิตย์ตกดินนี่อู้คงสวยมากเลยค่ะเห็นเมฆเห็นท้องฟ้าเห็นแสงนะคะ เดี๋ยวนางน้อยมีเก้าอี้มานั่งด้วยค่ะ นี่ละค่ะ นางน้อยจะมานั่งกินปลาหมึกที่นี่นะคะ จุดก็ไม่ห่างไกลจากตรงขายปลาหมึกค่ะ มาตั้งเก้าอี้นั่งเลยโอ้เสียดายมา มาตอนที่พระอาทิตย์ลับฟ้านะคะสี่โมงห้าโมงเย็น พอดีนางน้อยก็แวะบางแสนก่อนแล้วก็ กินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงเส้นนี้ ก็มืดก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่นางน้อยบ้านสวนจะมาทำ คลิปเส้นนี้ใหม่อีกรอบนะคะแล้วก็จะมานั่ง นะคะ เก้าอี้มาชมบรรยากาศกันอีกรอบนะคะ วิวก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวนางน้อยจะไปดูมะพร้าว เอ่อสดปั่นก่อนนะคะ นี่ค่ะ กาแฟชามะพร้าวสดปั่นนะคะ นี่เป็นเมนูค่ะ เมนู มะพร้าว สงสัยต้องสั่งอย่างนี้แหละค่ะไปทาน อ่าอย่างนี้ลูกลูกเท่าไหร่จ๊ะพี่ อ๋อ อ่าพวกน้ำปั่นอะไรยังขายอยู่ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะสั่งมะพร้าวอย่างนี้ไปกินเลยนะคะง่ายดีค่ะ น่าทานไหมคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ สสองลูกนางน้อยสั่งสองลูกจ้ะ บรรยากาศร้านนะคะ บรรยากาศดีค่ะลมเย็นสบายเลยนะคะ เมนูพี่มาขายถึงกี่โมงคะเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่ประมาณเก้าโมงถึงประมาณเนี่ยครับเดี๋ยวก็อีกพักก็
เก้าโมงเช้าเลยเหรอ อืมพี่เขามาตั้งร้านแต่เก้าโมงเช้าเลยนะคะ เส้นนี้ก็คือชมวิวได้ทั้งวันเลยค่ะ มาขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พอได้เยอะ
เดี๋ยวนางน้อยค่อยมารับเงินทอนนะคะเดี๋ยวเอา มะพร้าวไปตั้งโต๊ะก่อนค่ะ น่ากินมากเลยค่ะนั่งมุมนี้กว่าสว่างสวัย เอามาตั้งตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ที่ตั้งนะคะ เป็นไงมั่งคะ บรรยากาศ แทนแทนแทนปลาหมึกย่างก็ได้แล้วค่ะนะคะ แล้วก็นางน้อยก็ไปอุดหนุนน้ำมะพร้าวพี่เขานะคะ แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็ กำลังหาเก้าอี้มานั่งเนี่ยค่ะ ชมวิวนะคะ บรรยากาศเป็นไงมั่งคะ โอ้ยฟินไปอีกแบบนะคะ กลางค่ำกลางคืน เป็นเอ่อคนไม่หลับไม่นอนกลางค่ำกลางคืนค่ะ เสือกลางคืนกลางวันนี่หลับสนิทกลางคืนนี่ออกล่าค่ะ ออกล่าหาเลาะกินเนาะ บรรยากาศฝั่งนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ ที่นั่งกินปลาหมึกกับมะพร้าวของนางน้อยบ้านสวน มาเนอร์มาเนอร์เก็บปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกย่าง อืม ค่ะ สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนางน้อยบ้านสวนกะ ขอจบคลิปแค่นี้ละค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นางน้อยบ้านสวนเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้นางน้อยบ้านสวนนะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะ